คลิปนี้ผมลองเอาตัวไรอันมาตีปราสาทเดลโลนดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง โดยตัวไรอันผมใส่อุปกรณ์เป็นเซตบล็อกนะครับเพราะว่าจะเอามายั่วยุการโจมตีของเดลโลน สำหรับ wave 1 wave 2ผมก็ใช้ตัวจินเคลียร์ไปนะครับพยายามอย่าให้จินมีพลังโจมตีสูงเกินไปเดี๋ยวบิสกิตมันจะไป buff ลงหัวจินนะฮะ เปิดมา wave 3ก็ใช้ร่างของบิสกิตเพื่อทำการ buff ให้กับตัวทากะก่อนเลยนะฮะ จากนั้นก็ใช้ skill ร่างของตัวไรอันนะครับเพื่อทำการยั่วยุตัวของเดลโลนซึ่ง skill ถัดไปของเดลโลนก็คือคมเคียวแห่งความตายนะครับมันจะได้ตีตัวไรอันแน่นอน ซึ่งถ้าตัวไรอันของใครไม่ได้ใส่เซตบล็อกเนี่ยโดน damage อันนี้ไปก็อาจจะตายได้นะครับปกติในปราสาทเดลโลนผมจะใช้ตัวของคายคู่กับตัวทากะนะครับแต่ว่าในรอบนี้จะเอา passive ของไรอันที่ตี3เป้าแรงขึ้นก็เลยเอาคายออกไปแล้วก็ใส่ทากะมาตัวเดียว ข้อดีอีกหนึ่งอย่างของตัวไรอันเลยก็คือเมื่อมาโจมตีปกติเนี่ยมันจะลด cooldown skill ให้กับพันธมิตรทุกคนด้วยนะครับถ้ายังไม่ได้อัพ skill จะลด cooldown 8วินาทีแต่ถ้าเกิดอัพ skill แล้วเนี่ยจะลด cooldown 9วินาที จะสังเกตเห็นว่าทุกคนในทีมเนี่ย cooldown skill ลดลงหมดเลย8วินาทีนะครับรวมถึงตัวของไรอันด้วยทำให้ spam skill damage หลักของตัวละครที่เป็น damage หลักของเราเนี่ยได้เร็วยิ่งขึ้น skill ต่อไปเราใช้ตัวของไรอันเนี่ยทำการปักดาบใส่ตัวเดลโลนนะครับเพื่อทำการยั่วยุเพราะเดี๋ยวเจ้าตัวเดลโลนมันจะใช้ความเพียรความตายแล้วนะครับ ซึ่งรอบ2นี้ damage เขาแรงมากเลยนะครับเดลโลนตัวไรอันผมตุยไปแล้วจนแหวนแห่งอำนาจเนี่ยเด้งขึ้นมาแล้วนะครับงั้นรอบต่อไปเนี่ยจะใช้ตัวไรอันยั่วยุไม่ได้แล้วนะครับเนื่องจากว่าถ้าเกิดยั่วยุต่อเนี่ยยังไงก็น่าจะตุยแน่นอนต้องลุ้นให้ตัวเดลโลนเนี่ยไปสุ่มฟาดหัวตัวอื่นแทนนะฮะ ในรอบนี้ผมโชคไม่ดีนะครับมันไปฟาดหัวลีน่าตุยเลยนะฮะแล้วก็มันฟาดซ้ำต่อที่ตัวจินนะครับแต่ว่าจินมีเกาะอยู่ อีกหนึ่งอย่างที่ตัวไรอันน่าสนใจก็คือ skill บนของไรอันนะครับมันมี damage ที่ค่อนข้างใช้ได้เลย มันตีเป็น3เป้านะครับแต่ว่าถ้าเกิดติดจุดอ่อนเนี่ยก็จะแรงมากๆดังนั้นถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ใส่เซตบล็อกแล้วก็เพิ่มจุดอ่อนเยอะๆก็ได้นะฮะ หรือว่าจะเอาตัวลีน่าออกและใส่ลาเชลเข้ามาแทนก็ดีนะครับเพราะว่าจะได้เพิ่ม passive จุดอ่อนด้วย